สำหรับคลิปนี้จะเป็นการรีวิวโรงแรมใน Sapporo ที่เราพักทั้งหมด สาม คืนนะคะ ก่อนที่เราจะบินกลับมาโตเกียว ซึ่งโจทย์ในการเลือกโรงแรมของเราสำหรับ สาม คืนก็คือเราต้องการ location ใน Susukino ซึ่ง สาม วันสุดท้ายเราจะสิงตัวอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ เน้นเที่ยวชิลๆแล้วก็ช้อปปิ้งเป็นหลัก แล้วเราก็ต้องการห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ เพราะเราต้องการพื้นที่ในการแพ็คกระเป๋า ตอนที่เรามองหาโรงแรมเนี่ยก็ได้มาเจอโรงแรมที่มีชื่อว่า Quintessa Hotel ใน Sapporo น่าจะมีประมาณ สาม สาขานะคะ ราคาโรงแรมของ Quintessa Hotel เนี่ยจะมีราคาประมาณปานกลางไม่ได้แพงมาก แล้วก็โรงแรมทั้ง สาม ที่ห้องพักเนี่ยจะดูยังไม่เก่าไม่โทรมถ้าใครเน้นห้องพักแบบ Family Room ที่มีพื้นที่ใหญ่ๆนะคะ เราก็แนะนำที่ Quintessa Hotel Sapporo ก็จะมี choice ของห้องแบบ Family Room ให้เลือกหลากหลายนะคะ แต่ว่าสาขานี้จะอยู่ที่นากาจิมะโกเอ็นนะคะ ก็คืออยู่ถัดจากสถานี Susukino ไปหนึ่งสถานี เราก็เลยไม่เลือกที่นี่นะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน location ที่เราต้องการ ส่วน Quintessa Hotel Sapporo Susukino หกสิบสาม Relax and Spa ที่นี่ก็อยู่ในเขต Susukino แล้วนะ เดินไปตรงแถวๆ center ที่ช้อปปิ้งอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ หกถึงสิบ นาทีนะ ที่เนี่ยจะเป็นที่เดียวนะที่มี Public Bath แล้วก็มีซาวน่า แต่ว่าห้องพักที่เราจองได้นะตอนนั้นนะคะ มันเป็นห้อง Type Moderate Queen Room ค่ะ ซึ่งมีไซส์ห้องแค่เพียง สิบหก ตารางเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างเล็กสำหรับ สาม คนนะคะ ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะพักที่ Quintessa Hotel Sapporo Susukino แทนนะคะ ซึ่งโชคดีมากเลยนะ ด้วยราคาที่จ่ายเพิ่มอีกนิดเดียวเนี่ย แต่เราได้ห้องที่มีขนาดใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะเลย ไหนๆก็พูดเรื่องขนาดห้องแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามา room tour กันเลยดีกว่าค่ะ ห้องพักนี้นะคะเป็น Standard Triple Room ค่ะ ขนาดของห้องคือ ยี่สิบห้า ตารางเมตร เตียงตรงหน้าต่างจะเป็น sofa bed แต่ว่าก็ถือว่านอนได้ดีเลยค่ะ ก็ให้เด็กนอนละกัน
มีชุดนอนให้สามชุดนะคะ เพราะว่าเราจองมานอนสามคน
สำรวจใต้เตียงนะคะ ไม่ใช่เป็นเตียงแบบทึบนะ เราเอาของ แบบกระเป๋าเดินทางเข้าไปไว้ได้ แต่ห้องนี้มันกว้างพอ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอากระเป๋าเดินทางไปไว้ใต้เตียงนี่ หันไปทางข้างหลัง กระเป๋าเดินทางของเราวางเป็นตับเลย พื้นที่ตรงนี้กว้างมาก เปิดกระเป๋าเดินทางได้เลย โอเค
เครื่องฟอกอากาศ อย่างนี้ดึงดึงออกมาเป็นโต๊ะได้ แล้วเขาก็เนี่ยเก้าอี้นี่
ตรงนี้ได้ไหม
ดึงออกมาแล้วเราก็นั่ง
แล้วมี ยูเอส
ทานอาหารหรือทำงานได้
บี port มีไฟตรงนี้ด้วย แล้วมี ยู เอส บี port
ใช่ ตรงนี้สามารถนี่ไง นั่งทานอาหารหรือว่านั่งทำงานใช้
ดู iPhone iPhone
ใช้
ชาร์จของได้ด้วยมี
ได้
ยู เอส บี แล้ว
พื้นที่ตรงบริเวณแถวประตูห้องแล้วก็หน้าห้องน้ำเนี่ยก็ใหญ่ตามความต้องการของเราเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้เราก็จะใช้ไว้ในการแพ็คกระเป๋า ซึ่งก็น่าจะสะดวกสบายดี
ตรงนี้เปิดประตูเข้ามาก็เจอ ตู้เย็น เดี๋ยวนี้ก็คือเขาไม่ให้น้ำอะไรกันแล้วเนาะ เพราะเขาบอกน้ำก๊อกกินได้
สำหรับห้องน้ำก็เป็นไซส์ที่ขนาดกำลังพอดีค่ะ ตอนใช้ก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ
มองเห็นไกลอยู่เพราะเราอยู่ชั้นสิบสามนะเนี่ย นี่วิวจากห้องนะคะ
ที่นี่มีอาหารเช้าด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อห้องแบบที่รวมอาหารเช้าไว้ วันที่เหลืออยากจะซื้ออาหารเช้าทานเองที่โลสันหรือว่า Family Mart บ้างนะ location ของโรงแรมนี้ถือว่าดีทีเดียวเลยนะคะ ตลอดทางที่เดินมาโรงแรมนะคะ ร้านสะดวกซื้อมีทุกยี่ห้อ แล้วก็ร้านอาหารนี่ก็ต้องเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ในย่าน Susukino การมาพักที่นี่ทำให้เราเจอร้านอาหารเช้าที่อยากจะแนะนำก็เป็นร้านที่ขายโอเด้งนะคะ ปกติเนี่ยเราจะซื้อโอเด้งจากร้านสะดวกซื้อ ครั้งนี้ก็ได้มาเจอร้านที่ขายโอเด้งโดยเฉพาะเลยนะคะ นอกจากโอเด้งแล้วเขาก็ยังขายเมนูอื่นๆด้วย รวมทั้งโอนิกิริหรือว่าข้าวปั้นญี่ปุ่นที่คนญี่ปุ่นนิยมทานกันเป็นอาหารเช้า ซึ่งตรงที่เราซื้ออยู่นะคะ จะเป็นโซนที่เราซื้อแล้วเอากลับไปทานนะคะ แต่จริงๆเขาก็มีเก้าอี้ให้เราพอจะนั่งได้สัก สองสาม คนค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะเข้าไปนั่งในร้านนะคะ ก็ให้มาที่ตรงนี้เลยค่ะ ก็เป็นร้านเดียวกันนะ
จะมีร้านอาหารเช้าที่ขายโอนิกิริแล้วก็มีโอเด้งด้วยนะคะ
location ของร้านนี้ก็อยู่ใกล้โรงแรมเลยค่ะ
นี่นะคะ ตึกโรงแรมเราที่เป็นตึกขาวๆตรงนี้นะ ข้ามถนนมาฝั่งนี้นะ
ร้านตรงป้ายแดงๆนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถเข้าไปนั่งทานในร้านได้ เดินตรงมาอีกนิดก็จะมาเจอกับบริเวณที่เรามาซื้อโอเด้งค่ะ ถ้ามาพักที่โรงแรมนี้ก็อย่าลืมมาลองร้านนี้นะคะ มันอยู่ใกล้โรงแรมมากเลย สำหรับการเดินทางไปเที่ยวที่ต่างๆด้วยรถไฟนะคะ เราก็จะเดินไปที่ Susukino Station ค่ะ ทางออกที่ ห้า จะค่อนข้างใกล้กับโรงแรมค่ะ เดินจากโรงแรมไปประมาณ สี่ถึงห้า นาที ทางออกนี้นะคะ จะอยู่ใต้ตึกโคโคโนะ Susukino เลยค่ะ ส่วนการเดินทางไปสนามบินนะคะสำหรับใครที่ชอบการเดินทางด้วย Airport Limousine Bus นะคะ จากโรงแรมเดินมาที่ป้าย Airport Limousine Bus เนี่ยก็ถือว่าไม่ไกลเลยค่ะ ใช้เวลาเดินมาแค่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีก็ถึงแล้วค่ะ นี่เป็นตารางเวลารถ Airport Limousine Bus นะคะ แต่เพื่อนๆก็เดินมาเช็คตารางเวลาอีกสักรอบก็ได้นะคะ เผื่อมีอะไรอัปเดตนะ
ป้ายอยู่ตรง ข้างหน้าร้านซูชิซันไมนะคะ
แล้วก็อย่าลืมเผื่อเวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าระบบการขึ้นรถของที่นี่เขาจะเป็นแบบ first come first serve ค่ะ แล้วเขาก็มี limit ของผู้โดยสารในแต่ละป้ายด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ขึ้นรถในรอบที่เราต้องการเนี่ย ก็อาจจะตกเครื่องเอาได้นะสำหรับการมาพักที่นี่เป็นเวลา สาม คืนก็รู้สึกประทับใจนะคะ เราได้ห้องที่มีขนาดใหญ่ตามที่เราต้องการ การไปเที่ยวสถานที่อื่นๆด้วยรถไฟก็สะดวก ในวันที่เราเดินเล่นช้อปปิ้งอยู่แถวๆนี้นะ เราเดินเข้าเดินออกโรงแรมหลายรอบเลย ซื้อของเสร็จแล้วก็เอากลับไปเก็บที่ห้อง แล้วก็ออกกันมาใหม่ พอเดินเหนื่อยแล้วก็ยังกลับไปพักกันที่ห้องอีก แล้วค่อยออกมาทานอาหารเย็นกัน ถ้าไม่ได้พักโรงแรมที่มี location อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็อาจจะทำแบบนี้ไม่ได้นะสำหรับ facility ต่างๆของโรงแรมเขาก็มีนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้เลย เรียกว่ามาพักกันอย่างเดียวเลยค่ะ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่จะมาพักที่นี่ Front desk ของที่นี่จะไม่ได้มีเวลาทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หลายครั้งที่กลับมาถึงโรงแรมมันก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของการเช็คอินได้เนี่ย แต่เราก็ไม่เห็นมีใครอยู่ที่เคาน์เตอร์เลยนะ แล้วก็การฝากกระเป๋ากับโรงแรมนะคะ เขาก็จะไม่ได้มีห้องเก็บกระเป๋า เขาจะเอากระเป๋าของเราเนี่ยมาวางไว้ตรงมุมห้องแบบนี้ค่ะ แจ้งไว้ให้ทราบก่อนนะคะ เผื่อใครเนี่ยค่อนข้างซีเรียสเรื่อง safety แล้วก็บริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนี้นะคะ มันจะมีกลิ่นของน้ำยาทำความสะอาดที่แรงมากๆเลย กลิ่นเหมือนกับสระว่ายน้ำ indoor ที่ใส่คลอรีนเยอะๆ ทุกครั้งที่เราเดินผ่านบริเวณนี้เราจะต้องรีบเดินไปขึ้นลิฟต์เลยค่ะสำหรับในห้องพักนะคะ หน้าต่างที่ห้องเขาจะไม่ได้ใช้ผ้าม่านในการกันแสงนะ เขาจะใช้มูลลี่ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามปิดให้สนิทเลยนะ แต่พอเวลาตอนเช้ายังไงก็ยังมีแสงลอดเข้ามาในห้องอยู่ดีค่ะสำหรับใครที่ชอบการนอนในห้องที่มืดสนิทนะคะ ก็อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ หวังว่าการรีวิวโรงแรมของเราจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะมาเที่ยว Sapporo นะคะ รับรองว่ามาพักที่ย่าน Susukino เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ